สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ ข่าวใหญ่วันนี้นะครับ จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ กรณีคลัสเตอร์ใหญ่รับเปิดเทอมที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ มีรายงานข่าวที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์นะครับ มุกดาหารนะครับ มีการสั่งกักตัวคุณครูและก็นักเรียนเนี่ยกว่าพันคนนะครับ ให้อยู่ภายในโรงเรียนนะครับ ห้ามออกไปไหนครับ ให้ผู้ปกครองเนี่ยนำข้าวนำอาหารมาส่งนะครับ เนี่ยครับเมื่อวานนี้มีรายงานครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและก็อำเภอเข้าตรวจสอบบุคลากรและก็นักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมครับมีนักเรียนมากกว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยนะครับโดยจากผลการตรวจโควิด สิบเก้า เบื้องต้นเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการนะครับพบว่าบุคลากรและก็นักเรียนเนี่ยมีผลเป็นบวกประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ คนครับซึ่งผู้ที่ติดเชื้อผลเป็นบวกเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขส่งตัวไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่สองคือวัดภูด่านแต้นะครับอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับส่วนผู้ที่ผลเป็นลบและก็กลุ่มเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับทำให้กักตัวอยู่ภายในโรงเรียนนะครับเนี่ยครับรายงานข่าวเมื่อวานเนี่ยระบุนะครับก็เรียกได้ว่าสร้างความตกใจไม่น้อยนะครับมีการกักตัวเป็นพันแล้วก็มีการพบติดเชื้อเนี่ย สี่สิบถึงเจ็ดสิบ คนนะครับจากการตรวจเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็ถือว่าหลายคนก็บอกโอ้โห รับเปิดเทอมเลยนะครับคลัสเตอร์ใหญ่ที่เกิดขึ้นซึ่งวันนี้ครับ มีการรายงานข่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ตรวจหาเชื้อให้กับนักเรียนที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์เนี่ยครับแล้วก็บุคลากรเนี่ยที่พบติดเชื้อ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ คนเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทางจังหวัดมุกดาหารเขาเปิดผลตรวจคลัสเตอร์ของโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะครับเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางอย่างเป็นทางการเลยครับอันนี้นะครับเพราะเป็นการเข้าห้องแลบนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารนะครับเขารายงานวันนี้ครับสถานการณ์ความคืบหน้ากรณีคลัสเตอร์ใหญ่ของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้นะครับยืนยันครับว่ามุกดาหารเนี่ยผลตรวจทางห้องปฏิบัติการครับว่าไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ปล่อยทุกคนกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหหมายความว่าผลตรวจผิดพลาดนะครับจากการตรวจไม่เป็นทางการที่รายงานข่าวระบุเนี่ยว่ามีการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ครับคำถามที่ตามมาคือใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ยี่ห้ออะไรนะครับถึงผลตรวจผิดพลาดแล้วก็ มีการนำนักเรียนที่พบว่าติดเชื้อบางส่วนเนี่ยไปโรงพยาบาลสนามนะครับหมายความว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยจะไปกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่แล้วก็มีการกักตัวนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย นอนที่โรงเรียนกันหมดนะครับไม่ได้กลับบ้าน ความคืบหน้าครับทางสาธารณสุขออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ครับผอ.สำนักระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรคนะครับกล่าวถึงกรณีโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ใช้ชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยแล้วก็พบเด็กนักเรียนติดโควิดจำนวนมากมีการสั่งกักตัวคุณครูแล้วก็นักเรียนกว่าพันคนครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นครับจากพื้นที่เนี่ยพบว่าแม้ผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวกแต่เมื่อนำเชื้อเข้า ตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ของนักเรียนและก็บุคลากรเนี่ยไปตรวจซ้ำนะครับด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยพบว่าให้ผลเป็นลบทั้งหมดครับไม่พบว่ามีนักเรียนติดเชื้อ นี่นะครับสาธารณสุขก็บอกว่าไปตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วไม่พบเชื้อครับแต่ เอ ที เค บอกว่าผลเป็นบวกนะครับ นายแพทย์จักรรัตน์ระบุว่าการตรวจ ให้ผลลวงใน เอ ที เค เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ต้องมีการตรวจซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เสมอนะครับซึ่งปกติทางโรงเรียนเนี่ยต้องมีมาตรการหรือว่าสื่อสารกับผู้ปกครองไม่ใช่ปล่อยให้เกิดความแตกตื่นและกังวลขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับนายแพทย์จักรรัตน์บอกว่าหากมีการติดเชื้อในจริงในเด็กเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลมากหรือถึงขั้นปิดทั้งโรงเรียนสามารถปิดแค่บางชั้นเรียนหรือบางห้องเท่านั้นการเรียนยังสามารถทำได้ตามปกตินี่นะครับนายแพทย์จักรรัตน์ บอกครับว่าการติดเชื้อในเด็กเนี่ยไม่น่ากังวล หรือว่าน่าห่วงเท่ากับผู้ใหญ่นะครับเพราะว่ามีอาการน้อยอีกทั้งหากครอบครัวมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้น่ากังวลความห่วงกังวลในการติดเชื้อในเด็กเนี่ยคือการแพร่จากเด็กเนี่ยไปผู้ใหญ่ในครอบครัวมากกว่า นี่ครับส่วนชุดตรวจยี่ห้อไหนที่หลายคนสงสัยและถามเหมือนผมเนี่ย ชุดตรวจยี่ห้ออะไรครับที่ใช้ตรวจ โรงเรียนมัธยมแห่งนี้แล้วผลเป็นลวงเกิดผลลวง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช่ครับต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำแต่ว่าชุดตรวจที่มันมีปัญหาก็จะสร้างความแตกตื่นแล้วก็ความโกลาหลวุ่นวายแบบนี้ นี่ถือว่าเป็นพื้นที่แรกและเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีอีกแน่นอนครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ